สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ และประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวดีนะคะ เริ่มต้นที่ ข่าวดีที่เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและธุรกิจ SME ค่ะครม.ค่ะมีมติเห็นชอบนะคะ หลักการจัดตั้งนะคะ สถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาติหรือว่า NaCGA ค่ะ ซึ่ง ทำให้นะคะกระทรวงการคลังแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ร่วมกันจัดทำร่างกฎหมายจัดตั้ง NaCGA และดำเนินตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปค่ะ ตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอค่ะ เนื่องจากการแพร่ระบาดโควิด -19 นะคะ ส่งผลกระทบเศรษฐกิจอย่างรุนแรงนะคะ เป็นระยะเวลายาวนานนำไปสู่ปัญหาการเข้าถึงแหล่งทุน และการขาดสภาพคล่องของธุรกิจนะคะ รวมถึงความเสี่ยงในด้านเครดิต เรื่องของระบบการเงินนะคะที่ปรับสูงขึ้นโดยเฉพาะผู้ประกอบการ ขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะ ดังนั้นค่ะ เพื่อตอบสนองต่อปัญหาความเสี่ยงด้านเครดิต ในภาวะวิกฤตได้อย่างทันการนะคะ เพียงพอและครอบคลุมภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบค่ะ รวมทั้งนะคะสอดคล้องกับกรอบนโยบายการบริหารและพัฒนาประเทศตามคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2566 ค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ 8 ในการผลักดันให้ประเทศไทยนะคะ เป็นศูนย์กลางทางการเงิน Financial Hub นะคะผ่านการส่งเสริมการเข้าถึงระบบการเงินที่มีต้นทุนต่ำและธุรกิจได้รวดเร็วภายใต้วิสัยทัศน์ Thailand Vision Ignite Thailand ของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ร่างแนวคิดในการจัดตั้ง NaCGA นะคะ มีสาระสำคัญคือ NaCGA นะคะ มีสถานะเป็นนิติบุคคลที่เป็นหน่วยงานของรัฐ โดยไม่เป็นทั้งส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจค่ะ เพื่อเสริมความคล่องตัวในการดำเนินงาน และทำหน้าที่หลักในการค้ำประกันสินเชื่อและธุรกรรมต่างๆ ของสถาบันการเงินและนอนแบงก์ค่ะ รวมถึงค้ำประกันหลักทรัพย์และการออกหลักทรัพย์ ให้ความรู้ต่างๆ ให้คำปรึกษาด้านการเงินแก่ผู้ประกอบธุรกิจนะคะ ดังนั้นค่ะ แหล่งที่มาสำหรับแหล่งทุนนะคะสำหรับ NaCGA ค่ะ ประกอบด้วย 3 ด้านด้วยกันค่ะ 1 คือเงินสมทบจากรัฐบาล 2 คือเงินสมทบจากผู้ประกอบธุรกิจให้สินเชื่อ 3 คือค่าธรรมเนียมจากผู้ขอสินเชื่อและค่าบริการอื่นๆค่ะ